กลับเข้าสู่การแข่งขันในช่วงที่สองนะคะซึ่งช่วงนี้ก็จะมีสองรอบด้วยกันนะคะแต่ก่อนอื่นสรุปคะแนนกันก่อนนะคะน้องโยกับน้องเอนะคะมาอยู่ที่ เอ็ม เค Restaurant และชุดเครื่องนอนโลตัสศูนย์คะแนนค่ะส่วนน้องเอ็มกับน้องเบลนะคะอยู่ที่ชาเขียวตราโตเซนและโรงพยาบาลธนบุรีมิติใหม่ในการรักษาก้าวหน้าด้วยคุณภาพศูนย์คะแนนค่ะ
พิธีกรอยู่ที่นมข้นหวานออคิด
และคำถามเราทั้งหมดสนับสนุนโดยซาร่าบรรเทาปวดลดไข้ค่ะ สำหรับรอบแรกนี้นะคะน้องโยกับน้องเอจะเป็นผู้ได้เลือกก่อนซาร่าหนึ่งหรือซาร่าสองค่ะ
ซาร่าหนึ่งค่ะ
ซาร่าหนึ่งนะครับ
เป็น เมนูคือ บัวลอยไข่เค็มจากร้านบัวลอยไข่เค็มและบัวลอยน้ำขิงจากร้านไผ่เบตงถ้วยแรกบัวลอยไข่เค็มจากร้านบัวลอยไข่เค็มท่าน้ำคลองสานพลาซ่าบัวลอยที่นี่มีเจ็ดสีโดยทำมาจากแป้งข้าวเหนียวนำมาผสมกับสีที่ได้จากพืชและผัก ราดหน้ามาด้วยกะทิสีเขียวอ่อนที่ผสมกับน้ำใบเตยที่สำคัญมีไข่เค็มลูกใหญ่ใส่มาทั้งลูกชิมแล้วสัมผัสได้ถึงความหอมหวานของแป้งบัวลอยซึ่งเข้ากันดีกับไข่เค็มที่ไม่ได้ออกรสชาติและก็ไม่เค็มอย่างที่คิดถ้วยที่สองบัวลอยน้ำขิงจากร้านไผ่เบตงตลาดประชานิเวศสามบัวลอยน้ำขิงของที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นเพราะตัวแป้งจะมีสีสันสวยงามน่ารับประทานทำมาจากแป้งข้าวเหนียวผสมกับผักต่างๆและยัดไส้ข้างในเป็นไส้งาดำแท้ๆไม่มีการผสม ทานคู่กับน้ำขิงร้อนๆสดคล่องคอชื่นใจแก้หนาวได้ดีอีกต่างหากแต่ละทีมต้องส่งตัวแทนออกมาทีมละหนึ่งคนค่ะใครจะเล่นก่อน
ครับ อิมหรือใคร
อ่ะอิม
อิมมาทาง
อิมมาตรงนี้เลยค่ะ
ทางนู้นโย
อิมมาเล่นให้อิมมาเล่นให้ให้พี่ดูก่อน
อิมมางี้มางี้มางี้ โยอยู่นี่ลูก มา
เล่นให้พี่ดูก่อนนะคะ
คำตอบ
บอกชื่อ วัตถุดิบหรือวิธีการปรุงให้เวลาคิดสามวิสามวิเท่านั้นแล้วก็ตอบเลยว่า น้ำขิงไข่เค็มน้ำขิงไข่เค็มเริ่มจากโยก่อนนะคะ น้ำมันขม ตอบค่ะ
อ่าน้ำขิง
โอ้โยคิดนานไปนิดหนึ่ง
ตอบแล้วน้ำขิง
มันช้าไปนิดหนึ่งน้ำมันขมอ่ะกลับที่เลยกลับที่เลยนะคะ
อ้าวกลับที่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 
น้ำมันขม เออน้ำขิงมันจะค่อนข้างขมนิดหนึ่งนะคะอันนี้อันนี้ข้อนี้จะยากนิดหนึ่ง
ครับ
กลับไปที่ร้านไปดูบัวลอยน้ำขิงกับบัวลอยไข่เค็มสองบัวลอยเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะ
ร้านบัวลอยไข่เค็ม ตั้งอยู่ตรงท่าน้ำคลองสานพลาซ่า เปิดขายมากว่า สิบ ปี หากใครเป็นนักช็อปที่เคยไปเดินซื้อของที่ท่าน้ำคลองสานพลาซ่าแล้วล่ะก็ คงต้องสะดุดตากับร้านบัวลอยร้านเล็กๆ ที่มีลูกค้ามุงซื้อบัวลอยอยู่อย่างไม่ขาดสาย ความโดดเด่นของบัวลอยร้านนี้ ไม่ใช่แต่ในเรื่องของรสชาติเท่านั้น แต่ที่เด่นไม่เหมือนร้านไหนๆนั่นก็คือบัวลอยที่นี่มีด้วยกันถึง เจ็ด สี โดยได้มาจากการที่นำแป้งข้าวเหนียวมาผสมกับสีที่ได้มาจากพืชผักต่างๆ ร้านนี้เป็นผู้บุกเบิกในการนำไข่เค็มมาใส่บัวลอย เพื่อให้ได้รสชาติที่แปลกใหม่ ซึ่งเป็นเมนูที่นักชิมต่างพากันทึ่งในรสชาติที่ไม่คิดว่าจะเข้ากันได้ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง ต้องไปพิสูจน์กันครับ ร้านไผ่เบตง บัวลอยเต้าถึง ตั้งอยู่เยื้องตลาดประชานิเวศสาม ตรงปากซอย สิบเก้า ร้านนี้ถึงจะเป็นแค่ร้านรถเข็นเล็กๆ แต่ว่ามีลูกค้ามานั่งรอ ยืนรอกินบัวลอยร้านนี้เป็นจำนวนมาก เม็ดบัวลอยของที่นี่จะมีสีสันหลากหลาย ซึ่งทำมาจากพืชผักทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นแครอท ฟักทอง เผือก ใบเตย บีทรูท และดอกอัญชัน ทำให้บัวลอยผักของที่ร้านนี้ขายดิบขายดี นอกจากนี้ยังมีบัวลอยน้ำขิงไว้ให้ได้ชิมกันด้วย ซึ่งจะแตกต่างจากที่อื่น เพราะบัวลอยของร้านนี้ลูกจะใหญ่กว่ามากๆ ยัดด้วยไส้งาดำ ทานแล้วเต็มปากเต็มคำ ได้รสชาติหวานกลมกล่อม และยังมีประโยชน์ในด้านบำรุงร่างกายอีกต่างหาก
ก็แวะไปชิมนะคะ บัวลอยไข่เค็มจากร้านบัวลอยไข่เค็มท่าน้ำคลองสานพลาซ่าแล้วก็บัวลอยน้ำขิงจากร้านไผ่เบตงนะคะ สรุปคะแนนในรอบนี้น้องโยกับน้องเอยังศูนย์คะแนนค่ะ ส่วนน้องอิมกับน้องเบลมีหนึ่งคะแนนค่ะ และรอบนี้มีสองคะแนนถ้าอีกฝ่ายไม่ได้จะถูกโยนทันทีเลยอ้าวเลือกเลยสำหรับทีมนี้ค่ะน้องอิมกับน้องเบลเลือกเลย
ซาร่าสามหรือซาร่าสี่ครับ
สามหรือสี่คะ ซาร่าสี่ค่ะ
ซาร่าสี่
สี่ดูที่จะยากกว่าบัวลอยบัวลอยน้ำแข็งเลย อ่ะติด โอ้ กับซีซ่าสลัดจานแรกค่ะเมี่ยงปลาทูจากห้องอาหารตะวันนาโรงแรมตะวันนารามาดาเมี่ยงปลาทูจานนี้เป็นเมนูแบบไทยๆคัดเฉพาะปลาทูตัวโตๆลอกหนังออกแล้วแกะเอาแต่เนื้อยีให้พอปุยแล้วก็ปรุงรสให้จัดจ้านเข้มข้นตามแบบฉบับอาหารไทยโรยหน้าด้วยขนมปังกรอบซึ่งต่างจากที่อื่น เสิร์ฟพร้อมกับผักกาดหอมทานคู่กันและรสชาติเนื้อคำบรรยายจานที่สองออกแนวฝรั่งซีซ่าสลัดจากร้านสวนผักน้ำถนนสุคนธสวัสดิ์ ซีซ่าสลัดจานนี้นะคะรวบรวมด้วยผักไฮโดรโปนิกนานาชนิดเลยราดด้วยน้ำซีซ่าสลัดสูตรพิเศษที่รสชาติกลมกล่อม ผักจะมีความสดและไม่ขมเหมือนผักทั่วไปมีความกรอบและคุณค่าอาหารอยู่ครบถ้วนเรียกได้ว่าเป็นจานที่คุณไม่ควรพลาดที่เหลือมา น้องเอ
น้องเอกับเบลเบลไปโน่นลูก
เออยู่นี่เบลอยู่นี่
มา
ตอบว่าเมี่ยงปลาทูกับซีซ่าสลัด อย่าไปเมี่ยงอย่าไปซี
เมี่ยงสลัด
เอาเต็มๆเมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทูซีซ่าสลัด
ถ้าตอบผิดนี่ก็ถือว่าคะแนนเป็นของอีก
เปล่าค่ะเมี่ยงปลาทูซี
อีกฝ่ายทันที
อ่า
ซ่าสลัด
นะคะ
ถ้าช้าเกินสามวิก็เป็นของอีกฝ่ายไปเลย
รอบ รอบนี้สองคะแนนอ่าตั้งสติเริ่มที่ ทางนี้ก่อนนะคะเบลก่อน ชอบผักชอบผักชอบผัก
คือ
เมี่ยงสลัด
เอาละสิเอาละสิ
ทำไม
เห็นไหมพูดเล่นกันจนนั่นอ่ะ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเออได้ยินเสียงอิมแม่งแบบ
ไม่ โอ้ยตายตายตายอ่าทางนี้ที่เอเอลองนี่ผิดแล้วนะไม่ได้แล้วนะเพราะเมี่ยงสลัดไปแล้ว
เอเอเออย่ายอมแพ้ ซีซ่าสลัดกับเมี่ยงปลาทู
ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยยายเอ
อ่ะ แมวชอบชอบ
เมี่ยงปลาทู
เออ
อ่า
มันยากอ่ะ
นะอ้าวปกติกินกับน้ำพริก
ผมมันยากอ่ะ เมี่ยงปลาทู
เออไม่เบาเบา ของโปรดของต่างชาติ
ซีซ่าสลัด
โรยหน้าแฮมกับชีส
ซีซ่าสลัด
เห็นไหมแกะเอาแต่เนื้อ
เมี่ยงปลาทู
เออทำไมไม่ได้อะ เมี่ยงสลัดเลย
เป็นอันว่าสอง
เมี่ยงสลัดอ้าวกลับที่เล
กับที่ครับ
ย โอ้โหแม่
โอ้โห เราไปดูกันดีกว่าวิธีทำ
ไปดูไปดูเมี่ยงปลาทูกับซีซ่าสลัดไปเลยค่ะ
ห้องอาหารตะวันนาโรงแรมตะวันนารามาดาตั้งอยู่ที่ถนนสุรวงศ์เปิดให้บริการอาหารไทยโบราณไทยประยุกต์และอาหารยุโรปในบรรยากาศหรู เมี่ยงปลาทูคือเมนูขึ้นชื่อของที่นี่โดยจะใช้เนื้อปลาทูล้วนๆมาคลุกเคล้ากับส่วนผสมต่างๆทานคู่กับผักกาดหอมเข้ากันได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีบุฟเฟ่ขนมจีนที่มีน้ำยาให้เลือกรับประทานมากมาย หรือบุฟเฟ่ส้มตำสารพัดชนิดก็มีไว้ให้บริการอีกด้วย ใครที่ชื่นชอบอาหารรสชาติจัดจ้านก็ไม่ควรพลาดรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ร้านสวนผักน้ำตั้งอยู่ที่ถนนสุคนธสวัสดิ์ตรงข้ามกับโรงเรียนอนุบาลครูเกียวใครที่ชอบรับประทานเมนูผักในบรรยากาศที่แวดล้อมไปด้วยแปลงผักสดๆและร่มรื่นก็ไม่ควรพลาดร้านนี้โดยเด็ดขาด ที่นี่เป็นร้านขนาดกระทัดรัดน่ารักและมีแปลงผักไฮโดรโปนิกส์ที่ปลูกเป็นแนวเรียงรายไว้ภายในบริเวณร้านอาหารหลักของร้านนี้จะเป็นจำพวกพาสต้าซึ่งมีเส้นหลากหลายรูปแบบให้เลือกรับประทานและที่ขาดไม่ได้ก็คือสลัดผักต่างๆซึ่งคัดมาจากแปลงผักในร้านนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มสุขภาพให้เลือกหลายอย่าง ล้วนแต่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการซึ่งหาทานได้ยากถ้าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็แวะมาชิมกันได้นะครับ
เมี่ยงปลาทูจากห้องอาหารตะวันนานะคะโรงแรมตะวันนารามาดาและซีซ่าสลัดจากร้านสวนผักน้ำแวะไปชิมกัน
อ่า
สรุปคะแนนน้องโยกับน้องเอตอนนี้มีแล้วสองคะแน
อือหื
นส่วนน้องอิมกับน้องเบลยังหนึ่งคะแน
อ อืม
นไปสะสมเงินรางวัลกันที่เกี๊ยวกุ้งตราเอเออร่อยเต็มคำกุ้งเต็มเต็มตัว
อร่อยเต็มคำกุ้งเต็มเต็มตัว ในนี้มีของรางวัลอยู่ในนี้แหละครับ
มีแผ่นป้ายอยู่ทั้งหมดสิบแผ่นป้ายแปดแผ่นป้ายจะมีเงินรางวัลอยู่ข้างหลัง ห้าพัน ป้ายละ ห้าพัน โดยห้ามเจอตัวหยุด
แต่ถ้าสองป้ายแรกเลยเปิดเป็นตัวหยุดตัวไหนก่อนตัวไหนหลังก็ได้ถ้าเจอตัวหยุดรับไปเลยห้าหมื่น
ห้าหมื่น สองตัวอ่ะช่วยกันเล่นค่ะพร้อมแล้ว
เชิญครับ
เลือกเลยค่ะอันไหนดีคะ
หาได้ง่ายๆ
โซดาป่าช้า
โอ้ห้าพัน เกี๊ยวกุ้งตราเอห้าพันอย่างนี้ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วแต่แล้วแต่น้องเขาก่อน
ยาบีโอแคล ยาบีโอแคลค่ะ
ครับ
บีโอแคลเป็น
เป็น อ้าว
เกี๊ยวกุ้งตราเอห้าพันค่ะ
เอา พัดสอนนะ
บ้านพัดสอนนะคะเป็นเป็น เกี๊ยว เอห้าพันค่ะ
ซุปไก่สกัด
สกัดร้อยซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น
โอ้ย เฮ้ย
โต
สองหมื่นแล้วสองหมื่นบาทแล้ว
เปาโลฮะ
เกี๊ยวกุ้งเอห้าพันค่ะ
เอากุ๊กค่ะ
เป็น ห้าพันค่ะ
เยอะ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 
เหลืออีกเพียงสองใบเท่านั้น
อสรฮะ
ตัวหยุดหรือเปล่า
เป็น หยุดเลยค่ะ
แก้วน้ำหยุดเลย
โอเค
หยุดเลย
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะได้เยอะแล้วเครื่องครัวแกรนฟิสค่ะเป็น
แล้วเอเจไม่มีต้องอยู่ติด
อันนี้ตัวหยุดคนละมุมเลยนะคะคนละมุม
นี่ไง ครับผม
เพราะฉะนั้นอีกตัวอยู่ที่ขนมปังฟาร์มเฮาส์เกี๊ยวกุ้งตราเอห้าพันค่ะ
นี่ตัวหยุดอีกตัวอยู่นี่เอง
และ เครื่องเล่น ดี วี ดี ตรา เอ เจ ค่ะนี่ เยอะทีเดียวสะสมไปทั้งหมด สามหมื่น มาลุ้นกันในรอบต่อไปทุกคนจะต้องแสดงฝีมือในการทำอาหารกับวัตถุดิบปริศนาจะเป็นอย่างไรนั้นออกมาเป็นไงใครจะได้เงินสะสม สามหมื่น สักครู่ค่ะ